สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเพจ Honda Used Car Showroom มาตรฐานนะคะ วันนี้ออยมีรถสวยๆ รับเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็น Honda HRV 1.8 S รถปี 2014.15 นะคะ คันนี้ ภายนอกสีดำนะคะ ภายในสีดำสภาพสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรถที่รับเข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ลูกค้า สีดำค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ รถคันนี้ก็จะถูกนำส่งไป เก็บสีเก็บงานนะคะ ตรวจเช็ค 210 รายการ พอเสร็จแล้วขั้นตอนนะคะ รถถึงจะได้ขึ้นโชว์รูมนะคะ คันนี้ไมล์ 110,000 กิโลนะคะ ราคาเบื้องต้นนะคะคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 550,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ เดี๋ยวออยพาชมรถภายในกันนะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าติดคิ้วบันได กันรายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟสีฟ้าสวยสว่างเลย ค่ะ สวยนะคะคันนี้ ราคาก็สวยค่ะ ค่ะ เรามาดูเลขไมล์กันเลยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 115,000 กิโลนะคะ ทางโชว์รูมออยจะรับประกันเรื่องไมล์แท้ 100% นะคะ และก็รถไม่มีชนหนัก ไม่น้ำท่วม ไม่แช่น้ำมาแน่นอนเลยค่ะ สำหรับ HRV ตัว S นะคะ ลูกค้าก็จะมีปาตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มาจากโรงงานเลย park sensor ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ ระบบต่างๆนะคะ ต้องพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าจองรับรถนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ ระบบไฟ ระบบแอร์ต่างๆนะคะ ต้องพร้อมใช้งานค่ะ ด้านหลังนะคะ สภาพดีค่ะ สวยนะคะคันนี้ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถ crossover นะคะ ที่ขับดีวิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีนะคะ ออยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถHRV นะคะ ตัว S นะคะ ปี 2015 นะคะ สีดำค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอดไลน์ออย ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออยขอจบการนำเสนอ HRV คันสวยๆ คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ